สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ร้าน Ann-Wigs นะคะ เอาสินค้าตัวใหม่มาแนะนำสำหรับทุกคนนะคะสำหรับนะคะ ใครที่ชอบผมยาวนะคะ วิกผมแท้เส้นผมเกรดพรีเมียมไม่เคยทำเคมีมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นผมยาวแบบนี้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ 55 เซนค่ะ ด้านบนนะคะ สามารถแสกเปลี่ยนแสกได้ซ้ายขวากลางนะคะ สามารถที่จะตัดแต่งทรงได้ด้วยนะคะ เส้นผมไม่เคยผ่านการทำเคมีใดๆมาเลยค่ะ สามารถที่จะทำสีได้ง่ายด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจสินค้ารุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะมาดูสินค้าจริงที่หน้าร้านได้นะคะ หรือว่าอยากดูสินค้าในมุมอื่นๆนะคะ ก็แอด Line ID เข้ามานะคะที่ Line ID @anwigs ค่ะ @annwigs นะคะ หน้าร้านก็ตอนนี้นะคะ สามารถจองคิวได้แล้วค่ะ คิวของที่ร้านนะคะ เราจะหยุดร้านเนี่ย ตอนนี้เราจะหยุดทุกวันจันทร์ แล้วก็อังคารพุธพฤหัสเนี่ยก็จะเริ่มรับลูกค้าตั้งแต่ 10 โมงนะคะ แต่ว่าขอให้ลูกค้านัดแม่ค้าเข้ามาก่อนนะคะ ก็ช่วงบ่าย ส่วนช่วงบ่ายนะคะจะมีแพ็คของส่งนะคะสำหรับท่านที่สั่งทางออนไลน์นะคะ โอเคนะคะ สวยมากๆเนี่ยความยาวก็จะอยู่ประมาณกลางหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าด้านหลังก็กลางหลังเลยใส่เสื้อในนิดนึงเนาะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย